นี่คือในบริเวณของโรงพยาบาลปทุมธานี มีของกินของใช้ขายยังกับตลาดเลย ผู้ป่วยมารักษาระหว่างรอพบหมอก็สามารถจะเดินดูตลาดได้ ตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ของใช้แว่นตานาฬิกา เดินไปหน่อยก็จะมีร้านอาหาร ไม่ต่างอะไรกับตลาดเลยครับ รูปแบบนี้ไม่รู้ที่เวียดนามมีหรือเปล่า การค้าคู่กับโรงพยาบาล เป็นแนวคิดที่เข้าท่าเหมือนกัน ข้าวหลามก็มี ข้าวหลามขายไงครับ
กระบอกละ20ครับ3กระบอก50ครับ
กระบอกเล็กๆนี่นะ
กระบอกเล็กๆไม่มีครับมีแต่อันนี้ครับแต่ว่ามันมีแต่สีขาวอย่างเดียวครับ
แต่มันคงหวานใช่ไหมคงหวานใช่ไหม
ฮะ
หวานใช่ไหม
ไม่หวานหรอกครับ ต้องลองทานดูครับ
เดี๋ยวสักหน่อยแล้วกลับมา มีทุกอย่าง นี่คืออะไรครับ
เต้าหู้ทอด
เรียกว่าอะไรนะ
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
ขอปูครับร้อนๆเลย หอยจ้อปูเยาวราชครับ
หอยจ้อปู
ปูปลานึ่งครับ ทอดใหม่ๆร้อนๆเลยครับ
อันนี้คือกระเพาะปลาน้ำแดง หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวโคตรอร่อย อันนี้หลายอย่าง ของแห้ง อะโวคาโดขายไงครับเป็นกิโลหรือเป็นลูก
เป็นกิโลค่ะ ถ้าเป็นแฮทนี่เป็นลูกค่ะ ถ้าเป็นพื้นเมืองกิโลละ100ถ้าแฮท35 บาท
มันคนละพันเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ของนอก
ใช่ค่ะ จะลูกละ35 บาทแต่อันนี้ของเวียดนามค่ะ
นี่ อันนี้ของไทยเหรอ อันนี้ของเวียดนาม
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเอาให้โลหนึ่ง
ได้ค่ะ
ของเวียดนามนะ
เอาสุกพร้อมทานหรือว่าทานพรุ่งนี้คะ
พร้อมทานครับพร้อมทาน
เอาพร้อมทานลูกหนึ่งพรุ่งนี้ลูกหนึ่งได้ไหม หรือเราจะเอาพร้อมทานหมดเลย
ครับแล้วผมจะดูออกไหม <laughs> ผมจะดูออกไหมว่าอันไหนทานได้นะยังบีบเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ จับดูอย่างนี้ค่ะ คือสุกแล้วค่ะ
บีบถ้ามันนิ่มๆก็ทานได้
แต่ไม่ ได้มากนะคะหนึบๆค่ะ คือ
เอ้ยโลหนึ่งมาได้กี่ลูก
สองลูกก็ขาดโลหน่อยหนึ่งแต่ถ้าสามลูกก็จะเลยโลค่ะ
โลเท่าไหร่นะ
โลละ100ค่ะ
โอเค
เอากี่ลูกดีคะ
เอาสักสองลูกดูก่อน ถ้ามันไม่พอก็เอาอีกสามลูก
อยู่ตรงไหนอะ
คือของเวียดนามกิโลละ100ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ของพื้นเมืองก็ลูกละ35
ไม่อันนี้จะเป็นแฮทค่ะ อันนี้จะของนอกค่ะ อันนี้พื้นเมืองแต่เป็นของเวียดนามค่ะแต่อันนี้แฮทก็เป็นของนอกเหมือนกันค่ะ
อันนี้ ของนอก ขายเป็นลูก
ใช่ค่ะลูกละ35 ค่ะ
ลูกละ 35
อันนี้เอากี่ลูกคะ
เอาสัก3ลูก อ๋ออันนี้ก็มาจากเวียดนามแต่ชื่อมันว่าสายพันธุ์
ใช่ค่ะ สายพันธุ์แฮทค่ะ
แฮท มาจากเวียดนามหมดเลย
อันนี้สาม
อันนี้คือขนมจีบ นี่ขาหมู
ขาหมูค่ะ
คากิยังไงจานเท่าไหร่คากิ
ก็อะไรคะกล่องละ50ค่ะ
คากินะ
ค่ะ
50แต่ว่ากินนี้ไม่มีที่นั่งนะ
ในศูนย์อาหารนะนั่งได้หมดเลยค่ะเอาเข้าไปทานได้เลยค่ะตรงซุ้มตรงนี้ก็นั่งได้
โอ้ตรงนี้ศูนย์อาหารไปทางไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะเดินเดินเข้าไปตรงนี้นะคะแล้วเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะถึงเลยค่ะนิดเดียวไม่ไกล
ครับ แอปเปิลลูกใหญ่มาก
รับอะไรดีคะดูก่อน
แอปเปิลนี่ลูกใหญ่นี่ขายไงกิโล
ใบละ40 บาทค่ะ
ละ40มาจากจีนใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ นี่คือ
เชอร์รี่สตรอเบอรี่มีนะคะ
เชอรี่สตรอเบอรี่เชอรี่ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ เชอร์รี่ แล้วสตรอเบอรี่ขึ้นไหน
เชอร์รี่สตรอเบอรี่นี่นะคะ
เชอร์รี่สตรอเบอรี่ เสื้อผ้า มีศูนย์อาหารด้วย
ข้าวอะไรคะสั่งได้ไหมคะ
ต้มเลือดหมูไม่เอาเครื่องในครับ
เอาเลือดกับหมูนะคะ
ครับไม่เอาเครื่องในเป็นเกา เป็นเกาไม่กินเครื่องใน แล้วข้าวเปล่าด้วย เป็นเท่าไหร่ครับ